รถแฮชแบ็ก Eco Car ห้า ประตูมาอีกแล้วค่ะ คันนี้นะคะผ่อนสบายๆเช่นเดียวกันค่ะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้นะคะเป็น Nissan March หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบเก้า คันนี้จะกระซิบบอกนิดนึงนะคะ เจ้าของเดิมนะคะ คันนี้ผ่อนไม่ไหวอ่ะนะคะไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นหกพัน กิโลกว่าๆเองนะคะ ได้เป็นล้อกระทะล้อเดิมนะ สภาพเดิมสวยมากๆเลยนะคะ คันนี้มีเบ้ารองกุญแจตรงนี้ด้วยนะคะ เบ้ารองมือที่เปิดอ่ะนะถุงลมนิรภัยสองใบได้เป็นเบาะผ้าค่ะ คันนี้นะคะพวงมาลัย power สามก้านสภาพเดิมสวยการันตีโครงสร้างเดิม ตัวเครื่องตัวถังเดิมๆและไม่มีชำรุดสูญหายค่ะ คันนี้ได้ท้ายเดิมไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ ราคาตั้งขาย สามแสนเก้าพัน บาทค่ะ ใครสนใจคันนี้นะคะ สามารถดูรายละเอียดได้นะคะ ว่าคันนี้นะคะมีรายละเอียดอะไรบ้างนะคะ ดูได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์ค่ะ วันนี้น้ำหนึ่งอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่ง กรุงเทพมหานครค่ะ และคลิปนี้นะคะ น้ำหนึ่งจะพาทุกทุกท่านมาพบกับรถที่การันตี โครงสร้างเดิมตัวเครื่องตัวถังเดิมๆ และไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังกันอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องเพชรยนต์ด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดรถสวยๆที่ทางเพชรยนต์นำมาให้คุณลูกค้าได้รับชมกันค่ะนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะจะบอกว่าเป็นรถ Eco Car ห้า ประตูประหยัดน้ำมันมากๆเลยใครที่กำลังมองหารถเล็กกระทัดรัดหาที่จอดรถง่ายค่ะ คันนี้สีขาวกับ Nissan March หนึ่งจุดสอง E ซี วี ที ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะคะไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นหกพัน กิโลกว่าๆอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะได้ไปไม่ผิดหวังแน่ๆนะคะ คันนี้เราปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วนะคะ รุ่นนี้นะคะจะดูแบบว่าเป็นรุ่นมนๆกลมๆนะคะ น่ารักน่ารัก คันนี้ได้ไฟหน้านะคะ เป็นไฟ multi-reflector นะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้านะคะ เป็นตัว V นี่นะ อันนี้ไฟหน้าเราปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นโครเมียมนะ แล้วก็รับกับเนี่ยค่ะนะคะ ช่องระบายอากาศเป็นแบบรังผึ้งนะคะ ดูสปอร์ตนะคะ ด้านหน้านี้ดูสปอร์ตมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light เวลาเราสตาร์ทรถเนาะ ในส่วนของกระจังหน้าตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของด้านข้างค่ะนะคะ ด้านข้างคันนี้นะคะ เป็นสีขาวมุกนะคะ สีขาวมุก มีไฟเลี้ยวตรงใกล้ๆกับซุ้มล้อด้วยคันนี้นะคะ ได้เป็น แม็กขอบ เป็นแม็กล้อกระทะนะคะเป็นล้อกระทะขอบสิบสี่นิ้วนะคันนี้มีกุญแจสำรองให้ด้วยมีกุญแจสำรองให้ค่ะนะคะสภาพเดิมสวยอันนี้การันตีโครงสร้างเดิมเลยซุ้มล้อนะคะสภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำหรือว่าโดนชนหนักๆมาไม่มีนะคะคันนี้ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถค่ะนะคะสีเดียวกับตัวรถ กระจกเดิมรอบคันค่ะแล้วก็คันนี้นะคะมีเบ้า รองกันรอย เป็นโครเมียมนะคะคันนี้ที่เปิดด้านนอกเป็นโครเมียมติดมาให้ด้วย ส่วนภายในนะคะในส่วนของประตู น็อตเดิมไม่มีรอยครูดไม่มีรอยไขสภาพเดิมสวยเลยนะคะอันนี้น้ำหนึ่งพาดูโครงสร้างในของของตัวรถนะคะน้ำหนึ่งจะรีวิวให้เหมือนกับลูกค้าเข้ามาดูรถเองเลยนะคะสภาพเดิมสวยจริงๆนะนี่คือน็อต เดิมนะคะน็อตเดิมนี่สภาพเดิมเดิม ไม่มีรอยครูดไม่มีรอยไขค่ะนะคะคันนี้นะสีขาวมุกใครที่กำลังมองหารถสีขาวนะคะปีนี้เล็กๆนี่ค่ะ สภาพเดิมสวยจริงๆอ่ะมาดูฝั่งนี้ กระจกเดิมนะคะคันนี้กระจกเดิมอ่ะ กระจกเดิมรอบคันเลยนะคะ ด้านในแผงประตูนะคะเป็นสี piano black แล้วก็น็อตค่ะนะคะ น็อตเดิมไม่มีรอยครูดไม่มีรอยไขสภาพเดิมสวยจริงๆ อ่ะมาดู ล้อด้านหลังกันคันนี้นะคะมีกุญแจสำรองให้ มีกุญแจสำรองให้เพิ่มอีกหนึ่งดอก ได้เป็นล้อกระทะนะคะคันนี้และส่วนด้านท้ายค่ะไฟท้ายเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะคะตรงนี้ก็จะเป็นโครเมียมเขียนว่านิสสันมาร์ชโลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนมีระบบไล่ฝ้ามีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะคะกระจกเดิมค่ะนะคะมีสปอยเลอร์นะคะลู่ลมแบบ ประหยัดนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะก็มีไฟเบรกดวงที่สามเป็น แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะคันนี้ มีกล้องให้ด้วยนะคะแล้วก็ดูด้านล่าง อ่ะมาดูด้านล่างกันดีกว่า <laughs> นะคะให้รบกวนตากล้องส่องด้านล่างนิดนึงค่ะใครที่สนใจอยากเข้ามาทดลองขับเข้ามาทดลองขับได้เลยเข้ามาดูสภาพรถได้เลยสภาพเดิมสวยจริงๆค่ะเข้ามาทดลองขับดูช่วงล่างได้การันตีสภาพเดิมค่ะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะอ่ะมาเปิดด้านล่าง ไม่ใช่เปิดด้านล่างสิเปิดห้องเก็บสัมภาระนะคะนี่นะก็เขาก็จะแบ่งเป็นสองโซนนะคะด้านในก็จะเป็นห้องผู้โดยสารนะคะตรงด้านล่างนี้ก็จะเป็นห้องเก็บสัมภาระในส่วนของตรงนี้นะคะที่กั้นนะคะก็ดึงออกได้นะดึงออกได้ ด้านหลังนี่ถือว่ากว้างเหมือนกันนะ เนี่ยค่ะ อ่ะ นี่เลยนะคะมาพร้อมยางอะไหล่อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรง ด้านหลังนี้รอยเมคอาร์ตเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยตัดต่อตัดแต่ง ไม่มีจมน้ำพลิกคว่ำไม่มีคราบน้ำเนี่ยค่ะ สภาพเดิมสวยจริงๆค่ะ คันนี้ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามทางแอดมินตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ request น้ำหนึ่งได้เลยนะคะ แล้วก็รอยน็อตสภาพน็อตเดิม นี่ค่ะน็อตเดิมเนี่ย รอยเมคอาร์ตต่างๆ เดิมเนี่ยเห็นไหมไม่มีชนหนัก พลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนี่จะเป็นรอย roll box จากโรงงานที่เขาทำไว้นะคะ ถ้าชนนะคะก็จะไม่มีรอยพวกนี้นะคะ อันนี้คือฝา เดิมค่ะ อันนี้คือเดิม มาดูฝั่งนี้กันบ้าง คันนี้จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ ถุงลมนิรภัยสองใบนะเบาะผ้าได้ถุงลมนิรภัยสองใบ เพดานก็โปร่งโล่งสบายค่ะ อ่ะ เบาะผ้าก็ ระบายความร้อนได้ดี กระเป๋าใส่เอกสารนะคะ จะมีทางฝั่งผู้ อ่ะไม่มีนะคะ <laughs> คันนี้นะคะ ไม่มีกระเป๋าใส่เอกสารเนาะ อ่ะแล้วก็เพดาน นะคะ ถือว่า โปร่งโล่งนะ เป็นรถแบบรถมินิมินิ รถเล็กๆกระทัดรัด ขับขี่ในเมือง อ่ะกระจกเดิมนะคะ กระจกเดิม มาดูคันนี้มาดูภายใน กระจกเป็นกระจกไฟฟ้าฝั่งคนขับเป็นอ่า ออโต้นะคะ ฝั่งคนขับเป็นออโต้ อันนี้ก็คือที่เปิดก็บอกแล้วมนมนกลมๆ ที่เปิดก็ยังแบบว่าเป็นมนมนกลมๆนะคะ ภายใน อ่ะ แอร์นะคะ ก็จะเป็นทรงกลมนะคะ ด้านข้าง กระจกมองข้างค่ะนะคะ พับมือปรับไฟฟ้า กุญแจนะคะ เป็นกุญแจแบบบิดไขสตาร์ท นี่นะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power สามก้านนะคะ พวงมาลัย power สามก้าน ไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโล ถือว่าระยะทางเหมาะสมนะคะ รถถือว่าไม่น้อยนะ แล้วก็หน้าจอตรงนี้นะคะ ก็รองรับ อ่า เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะคะ ซี ดี เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็แอร์จะเป็นแบบอนาล็อกนะคะ เป็นแบบหมุนเนาะ ตรงนี้ก็มีที่วางแก้ว power outlet อยู่ตรงนี้ เกียร์เป็นเกียร์ ซี วี ที นะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ อ่า แล้วก็มีเบรกมือ คอนโซลด้านในก็ถือว่า กว้างนะ กระจกมองหลังมีตัวปรับลดแสงค่ะนะคะ มีตัวปรับลดแสง ไฟนะคะ อ่านแผนที่ด้านหน้า แล้วก็ที่บังแดดก็จะมีเนี่ยค่ะ มีกระจกให้นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราทำความสะอาดให้ค่ะ ลูกค้าไม่ต้องกังวล เพดานโปร่งโล่งสบายเลย ใครที่กำลังมองหารถ อีโคคาร์นะคะ รถกระทัดรัดนะคะ ห้าประตูคันนี้สีขาวนะคะ สีขาว ดูสะอาดสะอ้านนะคะ เสารับสัญญาณอันนี้เดิมจากโรงงานเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันดีกว่า พามาดูห้องเครื่องด้านหน้า ใครสนใจอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อสอบถามตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะอ่ะมาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะ นี่ ดูฝากระโปรงกันก่อนดีกว่านะคะ ฝากระโปรงเนี่ยรอย เมคอาร์ตเดิมนะคะ สติกเกอร์มอกคำเตือนต่างๆนะคะ สภาพเดิมสวยเลยนะเนี่ยค่ะรอยเมคอาร์ตฝากระโปรงนี้เป็นฝากระโปรงเดิม แล้วก็เบ้าโช้คต่างๆแผ่นเพจนะคะ น็อตด้านข้าง รอยเมคอาร์ตเดิมๆนะคะ ไฟด้านหน้า ไฟนะคะเดิมจากโรงงานนี่ค่ะ ให้ดู อ่ะแล้วก็คานหม้อน้ำรอยเมคอาร์ต กลมๆคมๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพเดิมสวยค่ะ ใครสนใจอยากดูรายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้คันนี้นะคะสี่สูบนะคะหนึ่งพันหนึ่งเออสามสูบขอประทานโทษ สามสูบนะคะหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดแรงม้านะคะ คันนี้สามสูบนะคะ ไม่ใช่หนึ่งพันหนึ่งร้อยหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดซีซีเจ็ดสิบเก้าแรงม้านะคะที่ หกพัน รอบต่อนาทีไอ้วันนี้เป็นอะไร <laughs> สามสูบนะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะเนี่ยเปิดมาดูนะคะสามสูบค่ะนะคะเจ็ดสิบเก้าแรงม้านะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดซีซีค่ะนะคะก็ตกเป็น หนึ่งพันสองร้อย นะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ค่ะ ประหยัดน้ำมันนะคะ กับคันนี้ Nissan March หนึ่งจุดสอง อี ซี วี ที ปี สองพันสิบเก้า มาอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพัน ราคาตั้งขาย สามแสน กับอีก เก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง ห้าพัน ผ่อนยาวๆได้ถึง แปดสิบสี่ งวด ใครสนใจรถคันนี้นะคะ ก็สามารถเข้ามาดูได้นะที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่ง กรุงเทพมหานครเข้ามาทดลองขับดูได้เลยนี่อันนี้สตาร์ทอยู่เห็นไหม มีไฟ daytime running light ขึ้นอยู่นะคะ สภาพสวยเดิม การันตีโครงสร้างเดิมเลยนะคะ ใครสนใจอยากดูรายละเอียดอันไหนเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อสอบถามตามเบอร์ด้านล่างยกหูโทรหาเข้ามาได้เลย อยากให้น้ำหนึ่งดูแลก็ request น้ำหนึ่งเข้ามาได้เลยค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องทางเพชรยนต์ด้วยคุณจะได้ไม่พลาดรถสวยๆนะคะ ที่ทางเพชรยนต์มาแนะนำให้คุณลูกค้าได้รับชมกันค่ะแล้วค่ะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ